ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อเหมือนใคร พอใจชีวิตสมถะ บ้านติ๊กเจษฎาภรณ์ ไม่บอกใครแต่งเศรษฐี ชีวิตที่มีขอเลือกอยู่ในป่า หากพูดถึงพระเอกดังค้างฟ้า ที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังเป็นที่รู้จักและเป็นที่จดจำของแฟนๆ ละครอยู่เสมอๆ สำหรับพระเอกหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี หรือพี่ติ๊กของสาวๆ ทั้งประเทศนั่นเองย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ หนุ่มน้อยคนหนึ่งแจ้งเกิดโด่งดังเป็นพลุแตก จากการรับบทแดงไบเล่ ในภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง วงการบันเทิงเปิดประตูกว้างต้อนรับงานแสดงและถ่ายแบบมากมายหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เขาควรรีบกอบโกยโอกาส แต่ที่เขาทำคือหันหลังให้วงการบันเทิงกลับไปใช้ชีวิตอย่างนักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่ง และเรียนจนจบปริญญา ก่อนกลับมาเริ่มงานในวงการบันเทิงอีกครั้งด้วยความฝัน ความทรงจำที่หล่นหาย บนเส้นทางจากอดีตปัจจุบันและอนาคต ในผืนป่าของพระเอกหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปี ที่กำลังเริ่มเดินทางบนเส้นทางสายใหม่คนนี้ พอผมเป็นข้าราชการทำงานกรมชลประทาน ท่านเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อย เพราะงานส่วนใหญ่จะอยู่ที่คลองส่งน้ำ คลองชลประทาน อ่างเก็บน้ำ เขื่อน ไปจนถึงฝายต่างๆ บางครั้งผมติดสอยห้อยตามพ่อไป ท่านก็จะอธิบายให้ผมฟังถึงความสำคัญของป่าต้นน้ำ ระบบนิเวศและอีกหลายๆเรื่องธรรมชาติ ที่บ้านผมไม่มีเงินพาลูกไปเที่ยวห้างหรือซื้อของเล่นแพงๆให้ ที่เที่ยวประจำของผมและตั้นพิเชษชัยผลดีคือเขาดิน ผมเห็นความสำคัญและความสวยงามของธรรมชาติมาตั้งแต่เด็ก และอินกับมันมาตลอดชีวิต จากวันนั้นจนถึงวันนี้ด้วยวัยของลูกตอนนี้ เขาจะสนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว เห็นมด หนอน ผีเสื้อ หอยทาก เขาก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจ ว่าต้นไม้และสัตว์ล้วนมีชีวิตในขณะที่ทุกคนมองว่ามีทั้งชื่อเสียงเงินทอง แถมยังมีภรรยารวยมหาศาล ชนิดที่ว่าไม่สามารถหาคำจำกัดความได้ แต่หนุ่มคนนี้ยังขอเลือกใช้ชีวิตในป่าแบบเดิม อย่างที่เขารักและชอบไม่เปลี่ยน เพราะเขารู้สึกพอใจกับความชอบและชีวิตแสนสมถะแบบนี้ ไม่ต้องหรูหราฟุ้งเฟ้อเหมือนใคร แต่ก็มีความสุขและสบายใจได้ไม่แพ้กัน ยกให้เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่สุดแสนจะติดดินและเรียบง่ายมากค่ะ